กลุ่มเป็น 2 กลุ่ม เป็น 2 กลุ่มนะฮะ4คนแรกคือกลุ่มที่ 1 4 คนที่ 2 คือกลุ่มที่ 2 นะครับ จะมาเล่นเกมกัน ซึ่งกติกาของเราง่ายมากๆ ทุกคนนะครับจะได้รับเป็นนู่นเห็นไหมตะเกียบ ได้รับตะเกียบคนละ 1 คู่นะฮะ หลังจากนั้นต้องทำการคีบลูกปิงปองเนี่ยจากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ คนในแต่ละทีมต้องช่วยกันนะฮะ ทีมไหนทำได้มากที่สุด ทีมนั้นชนะไปเพราะ
แพ้เลยได้ไหมครับ
อะไรนะฮะ
แพ้เลยได้ไหมครับ
ไม่นี่
อ๋อใช้ฝั่งนี้
เราใช้ฝั่งนี้นี่เราใช้ฝั่งนี้มันจะง่ายนิดนึงจะไม่ยากเราไม่ใจร้ายขนาดนั้น
ครับครับ ผมก็ว่าไม่ขึ้นสักที
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวให้บาสสาธิตให้ดูแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็คือว่าทีมไหนนะฮะคีบได้มากสุดทีมนั้นเป็นผู้ชนะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำหล่นเนี่ยก็ต้องไปต่อแถวใหม่ต้องเริ่มใหม่เลยนะครับ90 วินาทีนะฮะวิ่งมาเสร็จปั๊บคีบมาถึงวนกลับไปตีมือเพื่อนแตะมือเพื่อนค่อยวิ่งมานะประมาณนี้ประมาณนี้ Okay ladies, so this is our first game, alright? Bas, he will randomly select 8 people on stage, and the first 4 people will be in the first group. The second 4 people will be on the second group. You'll come up here. Each of you will receive chopstick, one chopstick for each of you. And you will have to take this table tennis ball from here to over that side in this basket as soon as you can, one by one on your team. Whichever team has the most scores, that team wins. But once you drop the ball, you have to go back in line and start over again. For the first person, this from A point to B point, right? And go back, you hit your friend's hand, and then the second person come out. We're gonna do that. We have 90 seconds for each team. Whichever team make the most score out of 90 seconds, that team wins. And we have a really special gift for the winner. And of course the loser, we have the punishment for all of you นะครับสำหรับทีมผู้ชนะเรามีของรางวัลให้ ทีมแพ้เรามีบทลงโทษด้วยอ่ะตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวให้บาสเนี่ยลองเล่นให้ดูหน่อย sample สาธิตให้ดูหน่อยนะครับบาสทำยังไง Now Bas will show you the game.
อ่ะ
อ่ะคีบไป
ปึ๊บ
จับเวลาอยู่นะ ตอนนี้จับเวลาอยู่ครับ
นี้อ่ะ
วิ่งไปเลยฮะวิ่งไปใส่ที่นู่น
ต้องวิ่งไป
วิ่งไปวิ่งไปครับวิ่ง
ปึ๊บปึ๊บ
วิ่งด้วยความเร็ว
ปึ๊บเหมือนว่าเร็วมาก ปึ๊บ
กลับมาปั๊บกลับมาก่อนตีมือเพื่อนหนึ่งที ตีมือเพื่อนหนึ่งที
เพื่อนหนึ่งที
อ่ะตับเพื่อนคนที่สองไปต่อ
อ่ะ เพื่อนคนที่สองไปต่อ
นี่เป็นคนที่สองด้วยเลย
อ่ะเอา เป็นคนที่สองแล้วก็ไปต่อแล้ววน
ก็จะวนไปอย่างนี้ มีเวลา 90 วินาที
อ่า
ถูกต้องนะฮะทีมไหนทำคะแนนได้มากสุดทีมนั้นเป็นผู้ชนะ
เป็นอย่างนั้นไป อ่า
โอเค มาเดี๋ยวบาสมาตรงกลางดีกว่า เรามาจับรายชื่อผู้โชคดีดีกว่านะฮะ เอาตะเกียบคืนเขาก่อนไหม ตะเกียบคืนเขาก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาจับผู้โชคดีกันนะครับ We're gonna have 8 lucky people on stage.
เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าเป็นหมายเลขใครนะครับ ก็มาที่ด้านซ้ายมือของเวทีได้เลยฝั่งนู้นนะครับ Once you have your number, go to that side of the stage and get ready. มาเดี๋ยวพี่อ่านให้มา คนแรกนะครับ H ฮ่องกง 22 ครับผม H ฮ่องกง 22 นะฮะไปเลยนะครับ ยกมือหน่อย ยกมือหน่อยอยู่ไหนเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยนะฮะ ต่อไปนะครับผม L 29ครับ L 29อยู่ไหนครับ L 29
อ้าว
L 29อยู่ไหนอ่ะ เห็นทีมงานเห็นแล้วใช่ไหมฮะ โอเค เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ต่อไปนะครับเป็นหมายเลข M 23ครับผม
M 23นะครับ
M Man 23นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น C 26ครับ C 26ต่อด้วย A8 ครับผม A8
A8 นะครับ และต่อด้วย A13 นะครับ A13
แล้วก็ K19 ครับผม K19 K19
A19 นะครับ และสุดท้ายนะครับผม
อ่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
H 27ครับ
S 27อ่ะทีมงานบอกว่า A8 ขอสละสิทธิ์งั้นต้องจับเพิ่มอีกหนึ่ง
A8 ไม่สู้
อุ้ย
อ่ะ
เป็น
L 13ครับ
L 13อยู่ไหนฮะ L 13อ่ะอันนี้คือทีมแรกใช่ไหมฮะทีมแรกเชิญด้านหน้าโต๊ะได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยแจกอุปกรณ์ให้นะครับอันนี้คนไทยหมดหรือเปล่าครับเนี่ย
ต่อแถวเขา
พี่ครับทำไมไม่คีบขึ้นมาโอ้โห เร็วไปเร็วอ่ะคนแรกเร็วอย่าให้หล่นนะ
เออไปเออ
อย่าให้หล่นนะ อ่ะแตะตีมือเพื่อนตีมือเพื่อนก่อนตีมืออ่ะไปคนที่สองเร็วครับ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  เร็วครับเร็วครับอุ้ยคนที่สองเร็วมากโอเคคนที่สามไปเลย ไปเลยฮะไปเลยไปเลยนี่เดินแบบชิวๆมากอ่ะคนที่สี่ไปแล้วเยี่ยมอ่ะอันนี้โอ้โหสมาชิกใหม่ของบ้านทรายทองหรือเปล่า <laughs> อันนี้คะแนนเรานับไหมฮะ เฮ้ย อ้าวเราช่วยเขาช่วยใช่ไหม มาเร็วๆเลยครับเร็วครับตอนนี้เหลืออีก50วินาทีนะครับอีก50วินาที เร็วครับอย่าลืมนะครับว่าผู้ชนะมีของรางวัลคนแพ้มีบทลงโทษนะครับเรามีบทลงโทษนะฮะไปเลยครับไปเลยครับ
ลงโทษนะลงโทษ
เมื่อกี้นั่งนานขายังแหวกกันอยู่ใช่ไหมยังขายังไม่ยืดใช่ไหมฮะวิ่งได้เลยวิ่งได้วิ่งนะครับตอนนี้ไปโอ้โหทำเวลาได้ดีมาก
โอ้โห
ทีมนี้ดีมากดีมากโอเค โอ้โห เอาแล้วน้องบาสเขาไปฝั่งนู้นนะครับไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกับตะกร้าหรือเปล่านะฮะ
เออ
เอาแล้วเอาแล้วระวังระวังระวังล้มด้วยนะครับค่อยๆวิ่งนะฮะเราไม่ได้แจกเงินแสนนะครับทุกคนไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นนะฮะ <laughs> เอาไปเหลืออีกเท่าไหร่ ใกล้แล้ว 5 4 3 2 1หมดเวลา
เฮ้ยเฮ้ย โอเค
อ่ะ เฮ้ยได้เยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวเรามานับกันเลยดีกว่านะครับ เรามานับกันเลยดีกว่านะ นับเลยไหมฮะนับเลยเนาะโอเค นับเลยนะครับหนึ่ง
เปล่าถือไว้เฉย
ช่วยมองบาร์ด้วยนะฮะช่วยผมจับตามองเอาไว้ดีๆนะคนนี้นะหนึ่งแล้วนะ2
ๆครับ
3 4 5
ห้า
5เอ้ย6 6
ฮะ หกอ่ะ
เอ้ยหรือ5
ห้า
6เนี่ย6
หก
7นะครับ6 เอ้ย 8 8 8 9 10เดี๋ยวจะงงเองไม่ใช่อะไร
หกได้แปดแปด สิบ อ่ะ
11
11
12 13 14 15 16 17หมดแล้ว17คะแนน
17 เย้
โอเค อ่ะเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวทีมที่2อยู่ไหนเอ่ยทีมที่2ทีมที่2เชิญขึ้นมาบนเวทีเลย
ทีมที่สอง
ทีมไหนฮะทีมที่2มาเลยมาเลยครับ
เออนี่
เมื่อกี้เห็นตัวอย่างมาแล้วเนาะ ทำให้ดีๆนะครับทุกคน เชิญด้านหน้าอะไรนะครับยอมแพ้เลยได้ไหม
แพ้มีบทลงโทษนะครับ
<laughs> อ่ะมาทีมที่2ถ้าพร้อมนะฮะ รับ ให้เรียบร้อยนะครับเอาล่ะผมจะนับถอยหลังนะฮะ3 2 1ไปครับเริ่มเลยไปไปไปเร็ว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 
หนึ่ง
เมื่อกี้ได้เท่าไหร่18หรือ17นะ
สิบ
ทีมเมื่อกี้
11
17ใช่ปะ
11นะ
เอาละแต่ทีมงานจดไว้อยู่ไม่เป็นไร มาเลยครับเร็วครับ
ไป
ไปไปเร็วไปเร็ว
เอาไม่มี
เอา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  คีบได้ไหมครับคีบได้ไหมฮะ BAS จะช่วยหรือจะอะไรเขาดีจะทำไงกับทีมไม่ดี BAS มายืนกดดันเหรอ <laughs> อ่ะตีมือกันก่อนไปแล้วครับเร็วครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว30วินาทีนะครับเหลืออีก1นาทีเท่านั้นเร็วครับทีมนี้โอ้ยทีมนี้ทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวโอ้โหวิ่งกันหน้าตั้งเลยครับพี่ๆโอเค โอ้คนนี้อ้อมโต๊ะให้ด้วยขอบคุณมาก ไปตีมือเพื่อนเอา ไปเร็วไปเร็วแตะมือหน่อยโอเค
เออ แปะมือหน่อยแปะมือหน่อย
เอาละครับเหลือเวลาอีกตอนนี้นะฮะเหลืออีก แค่30วินาทีสุดท้าย ได้ไหมมันขึ้นไหมมันดิ้นไหมมันดิ้นเหรอมันดิ้นมันดิ้นมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นแล้วยังไง
ไป
อ่ะโอเค เร็วฮะเร็วฮะอีก20วินาทีเร็วครับเอาลนเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่ครับต่อแถวเริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับ
เอาไม่ไป เอ้ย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 
ไปเลยฮะไปเลยครับ
เอา
เอาล่ะนับถอยหลัง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
แปด สี่ เรียบร้อยอ่ะไปดูกัน
โอเค มา ทีมเมื่อกี้17ทีมนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้มากกว่าหรือว่าน้อยกว่า17นะครับ1นะฮะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
16
16 17 17เท่ากันครับ ทีมงานคือทำหน้าอึ้งเพราะว่าเราไม่ได้คิดแผนการนี้เอาไว้ว่าจะมีคะแนนเท่ากัน เอางี้เลยง่ายๆเลย
งงเลย
BAS ให้เขาปล่อยฉุบกันดีกว่าไหม
ฮะ ได้ได้
วัดดวงไปเลย ส่งตัวแทนมานะครับ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
เอามาตัวแทนทีมหนึ่งตัวแทนทีมสองมาครับ
แฟร์เลยนี่แฟร์เลย
มาตัวแทนทีมสองมา ตัวแทนทีมหนึ่งมาครับคุณพี่
เออมา
มาปล่อยฉุบเลย
แฟร์ที่สุดแล้วอันเนี้ย
แฟร์สุดละทีมไหนชนะหนึ่งตาชนะไปเลย
เดี๋ยวรอบหน้าคือเป่ายิงฉุบก่อนเลย จะได้แฟร์
เราไม่ต้องเล่น <laughs> อ่ะถ้าพร้อมนะครับยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ทีมที่หนึ่งชนะไปเลย เอาละครับเดี๋ยวทีมที่หนึ่งนะฮะมารับของรางวัลไปก่อนเลยของรางวัลสำหรับผู้ชนะนะครับเรามีเป็นซิลิโคน soft case 4รางวัลนะครับให้ BAS มอบให้เลยนะครับทั้ง4คนเลยทีมที่1มาเลยครับ ยินดีด้วยนะฮะ ขอบคุณมาก แล้วก็เชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับทีมผู้แพ้นะฮะพวกเธอมานี่เลย มานี่เลยนะฮะ ไม่ต้องโทษเพื่อน โทษกันใหญ่แล้วตอนนี้ เธอทำไมเป่าไม่ชนะเลย อ่ะขยับขึ้นหน้ามาหน่อย ขยับขึ้นหน้ามานิดนึงดีกว่านะครับสำหรับทีมผู้แพ้นะฮะ เรามีบทลงโทษง่ายๆเลยนะครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะเล่น TikTok กันเป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลง เป็นเพลงดังใน TikTok นะครับ แล้วก็ให้BAS เนี่ยออกแบบท่าเต้นให้หน่อย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน สรุปลงโทษใคร
ทำไมมันวนมาทางผมได้
เอ้า ก็เผื่อเขาไม่เห็นภาพไง ก็เลยให้BASเนี่ยออกแบบท่าเต้นให้หน่อย ว่าจะให้ผู้แพ้เต้นอะไรตามไง
อ่าเอาง่ายๆง่ายๆเรา
เอ อ ง่ายๆ
แบบง่ายๆชิวๆน้อยแต่มาก
อ่า
โอเค น้อย
<laughs> So girls, this is our losing team, right? That was the winner team. Now the losing team, we have the punishment for them. We're gonna open a song, and BAS will be the choreographer of that song. And they have to dance after BAS, okay? You will see how BAS gonna create the dance for this song. And it's a very famous song on TikTok. อ่าถ้าอย่างนั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นเพลงมาเลยดีกว่าไหมฮะ BAS พร้อมไหมครับ
ลองขอลองฟังหน่อยก็ได้ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นขอเพลงมาเลยเพลงมาเพลงมา โอ้โห เอาล่ะ ไม่รู้ว่าจุดจุดนี้ลงโทษใครกันแน่ อ่ะ BAS step มา ไปโชว์ step หน่อยครับ BAS ข้างหลังดูดีๆนะ ต้องเต้นให้เหมือนนะข้างหลัง
ประมาณนี้ก็พอนะฮะ ง่าย
อ่ะ ขอเพลงมาอีกทีหนึ่งเพลงมาอีกทีหนึ่งไปโอ้โหเออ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 โอ้โห เอวหวานมาก เอวหวานมาก เอ
ๆง่ายๆง่ายๆเน้นเอวกับ
อ
inner
อ่ะ
อ่า ประมาณนี้
ขอ แค่มี inner กับเอวมา เออเออ นี่ดูสิ ขนาดไม่มีเพลงยัง inner มาขนาดนี้ เอวยังหวานขนาดนี้
หน้าต้องสนุกที่สุด แถวหลังต้องเห็นหน้าสนุก
เออ อ่ะสี่คนครับ ขึ้นหน้าเลย ขึ้นหน้าเลย มันถอยหลังไปได้ยังไง เมื่อกี้ขึ้นหน้าขึ้นมาแล้ว <laughs> อ่ะ ไม่ต้องเขินอายครับ มีแค่400-500คนเองขึ้นมาขึ้นมาพวกพี่
ครับไม่เยอะมากครับ ผมก็ผ่านมาแล้วครับ
อะไรนะครับ อะไรนะฮะ อย่า <laughs> เขาบอกว่า อย่าทำร้ายคนไม่สนิทกับร่างกายตัวเองได้ไหม
ลองดูครับ อาจจะได้อะไรใหม่
<laughs> อาจจะมี skill ใหม่
ๆ ถูก
อ่ะงั้นบาไปเต้นด้วยกันหน่อยไหมเดี๋ยวเขาเหงา
เดี๋ยวผมยืนตรงกลางเลย
เอ ออยู่ตรงกลางหน่อยอยู่ตรงกลางหน่อยอ่ะ
บอยแบนด์ก็มา
โอ้อ่ะถ้าอย่างนั้น 3 2 1 music มา ไป เออเออ โอเค
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆเลยเมื่อกี้
ฮะ
ยังไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆเอาหนีไปแล้ว
ยังไม่เห็นเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวได้เห็นรอบหน้า เชิญพักผ่อนได้เลยนะครับ ขอเสียงด้วยนะครับให้กับสี่ท่านนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับ